สวัสดีค่ะ โอมนะคะ โอมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ชอบการแต่งรถ ซื้อรถมาปุ๊บเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนล้อแม็กก่อนเลยเป็นอันดับแรก และแน่นอนนะคะล้อแม็กที่โอมนึกถึงเป็นอันดับแรกเลยก็คือเลนโซ่ค่ะ
Como se eu tivesse prometido alguma coisa pra você. Eu nunca disse que faria o que é direito. Não se conserta o que já nasce com defeito. Não tem jeito, não há nada a se fazer. Mesmo que eu pudesse controlar a minha raiva, mesmo que eu quisesse comer.
ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องเป็นเลนโซ่ ก็เพราะว่าเลนโซ่เขามีชื่อเสียงมาตั้งแต่โอ๊บยังเด็กๆแล้วค่ะ รู้ไหมคะว่าเลนโซ่เขาเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งมาถึง ยี่สิบ ปีแล้ว โอ๊บก็เลยมั่นใจในคุณภาพ ดีไซน์ก็สวย เห็นแล้วอยากซื้อทุกแบบเลย
Entenda bem, eu não gosto de ninguém. Não me faça nenhum favor. Não
วันนี้ เลนโซ่ เขามีแอปพลิเคชันใหม่ๆมาให้ทดลองเล่นกันด้วยค่ะ แอปพลิเคชันตัวนี้มีชื่อว่า เลนโซ่ สาม ดี นะคะ แต่ตัวที่โอ๊บกำลังเล่นอยู่เนี่ยยังเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะคะ ส่วนใครที่อยากจะดาวน์โหลดเวอร์ชัน Pro นะคะ ก็ไปดาวน์โหลดกันได้ที่บูธ เลนโซ่ ค่ะ ในงาน Motor Expo นะคะ วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ค่ะ ออกจากงาน Motor Expo นะคะ เราก็ยังสามารถเข้าไปโหลดแอป เลนโซ่ สาม ดี ได้ค่ะ ใน App Store นะคะ ส่วน Google Play ยังต้องรออีกนิดนึงค่ะ แต่ก็ยังสามารถเข้าไปติดตามข่าวสารได้นะคะ ที่ Facebook lenso Wheel ค่ะ หน้าตาของแอปพลิเคชัน เลนโซ่ สาม ดี ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วก็จะมีรูปล้อรถให้เลื่อนปรับเปลี่ยนได้ค่ะ ทีนี้วิธีการเล่นนะคะ เราก็ต้องมีตัว AR Code ก่อนค่ะ ซึ่งใครค่ะที่ไปบูธ เลนโซ่ ในงาน Motor Expo นะคะ ก็สามารถเข้าไปรับแคตตาล็อก เลนโซ่ สองพันสิบสี่ ได้เลยค่ะ หลังของแคตตาล็อกนะคะ ก็จะมีเจ้าตัว AR Code ตัวนี้ สามารถเอามาเล่นได้เลยค่ะ ส่วนถ้าใครที่ไม่มีแคตตาล็อกนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลด AR Code ค่ะ ได้จากแอปพลิเคชัน เลนโซ่ 3D ได้เลยนะคะ แล้วก็ปริ้นออกมาค่ะ สามารถเอามาเล่นได้เหมือนกัน ทีนี้เราไปลองกันเลยดีกว่า และนี่ก็คือแอปพลิเคชันที่เราจะเล่นกันนะคะ นี่คือ AR Code และนี่ก็คือแบบของล้อแม็กที่สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะคะ และอย่าลืมพบกันนะคะ ที่งาน มอเตอร์เอ็กซ์โป บูธ Lenso ค่ะ แล้วพบกันนะ
Não me faça nenhum favor, não espere nada de mim. Não me fale seja o que for, sinto muito que seja assim. Como se fizesse diferença o que você acha ruim. Como se eu tivesse prometido alguma coisa pra você. Eu nunca disse que faria o que é direito, não se conserta o que já nasce com defeito. Não tem jeito, não há nada a se fazer. Mesmo que eu pudesse controlar a minha raiva, mesmo que eu
หนึ่ง คนนะคะที่ชอบการแต่งรถค่ะ ซื้อรถมาปุ๊บเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนล้อแม็กก่อนเลยเป็นอันดับแรก และแน่นอนนะคะล้อแม็ก ขออีกทีหนึ่ง
เริ่มเลยครับ
ขออีกทีหนึ่ง
เริ่มเลยครับ
สวัสดีค่ะ โอ๊คค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ชอบการแต่งรถ แล้วก็ถ้าซื้อรถมาปุ๊บเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนล้อแม็กก่อนเลยค่ะเป็นอันดับแรก แน่นอนค่ะว่าล้อแม็กที่โอ๊คนึกถึงก่อนเลยก็คือ Lenso
ไม่แต่ง
วันนี้ Lenso เขามีแอปพลิเคชันใหม่ๆมาให้ทดลองเล่นกันด้วยนะคะ แอปพลิเคชันตัวนี้มีชื่อว่า เลนโซ่ 3D ค่ะ แต่ตัวที่โอ๊คกำลังเล่นอยู่เนี่ยยังเป็นเวอร์ชัน ยังเป็นเวอร์ชัน ยังเป็นเวอร์ชัน
ห้าสี่สาม
หน้าตาของแอปพลิเคชัน 3D เฮ้ย Lenso ก่อน เฮ้ย Lenso ก่อน
ห้าสี่สาม
ส่วนใครที่ไม่มีแคตตาล็อกนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลด AR Code ค่ะ ได้จาก Facebook นะคะ เฮ้ย ขออีกทีหนึ่ง
เริ่มเลยครับ
Tivesse prometido alguma coisa pra você. Eu nunca disse que faria o que é direito, não se conserta o que já.